จากแบบหัดข้อที่ผ่านมานะครับ เราสรุปได้ว่านะฮะความสัมพันธ์คือ ถ้าเผื่อว่าลวดนะฮะ ยาวขึ้นเป็น2เท่าความต้านทานก็จะเพิ่มขึ้นเป็น2เท่าเช่นกันนะครับนี่จะเป็นการทดสอบดูนะครับว่ามันเป็นจริงตามทฤษฎีว่าไปหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูทฤษฎีกันก่อนนิดนึงนะครับเริ่มต้นครับ R เท่ากับ rho L ส่วน A ครับแสดงว่าอะไรครับ R กับ L นี่แปรผันตรงกันนะครับ ตัวนี้นะครับแปรผันตรงกันก็หมายความว่ายิ่งเส้นลวดยาวมากขึ้นนะครับความต้านทานก็ยิ่งมากขึ้น เราจะพิสูจน์ได้อย่างไรนะครับตัวนี้ครับเรียกว่ามัลติมิเตอร์ครับ ก็คือวัดได้หลายอย่างครับวัดกระแสตรงก็ได้นะครับความต่างศักย์กระแสตรงความ ต่างศักย์นะครับ ของกระแสสลับก็ได้นะครับตัวนี้นะครับ แล้วที่เราจะวัดนี่คือวัดความต้านทานครับคือแถบตัวนี้แล้วก็หมุนนะมาตัวนี้ ตัวนี้คูณ1นะครับก็หมายความว่า ถ้าวัดตัวเลขนะครับบนสุดเนี่ยนะฮะ ตัวเลขได้เท่าไหร่ก็คูณ1เข้าไปก็หมายความว่าได้ตัวเลขนั้นเลยนะครับ คราวนี้เราจะมาเริ่มวัดนะครับความต้านทานกันเลยนะครับ อันดับแรกเราต้องคาลิเบรตก่อนนะครับ ก็คือเอา บวกกับลบมาจ้ำกันเห็นไหมครับ ว่ามันไม่ตรงกับศูนย์นะฮะ ตามทฤษฎีคือว่าถ้ามันจ้ำกันแบบนี้แสดงว่า ไม่มีความต้านทานนะครับ นะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง calibrate ครับหมุนตรงนี้ครับ calibrate ปุ๊บไปที่ ศูนย์ตอนนี้ไปอยู่ที่ศูนย์แล้วนะครับ เรามาดูลวดของเราบ้างครับลวดนี่ฮะยาวจาก A มา B นี่ฮะยาว L ต่อมาครับ B มา C นี่ ก็เริ่มจากนะครับ A มา C ยาว 2L ครับต่อมาครับ A มา D นี่ก็ยาวเป็น 3L นะครับ เราก็จะวัดแล้วนะครับ ที่ 1L นะครับ ความต้านทาน2โอห์มครับ ต่อมาครับ 2L บ้างครับ ยาวกว่าเดิมนะครับตอนนี้ 2L ครับ ความต้านทานนะครับ 4.5 โอห์ม นะครับ โอเค ประมาณนะครับ 4.5 โอห์ม คราวนี้ครับต่อมาครับ มาที่ 3L ครับ 3L ครับ มาที่ 6.5 โอห์มครับ โอเคประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับว่ายิ่งความยาวมากขึ้นนะครับความต้านทานมันก็จะ มากขึ้นนะครับเป็นไปตามสมการ R เท่ากับ rho L ส่วน A ครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ